สำหรับพิธีกรรมงานบุญนะครับเริ่มขึ้นในภาคเช้าคณะสงฆ์และสาธุชนได้ร่วมกันกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธัมมชโย เมื่อถึงเวลาสว่างครับทุกท่านก็ได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้าและประกอบพิธีกล่าวคำถวายเครื่องอัฐบริขาร สำหรับประธานนำกล่าวคำถวายนะครับคือกัลยาณมิตรมนัสยาไพลจันเศรษฐ์นะครับ ส่วนพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ประธานนำกล่าวคำถวายคือกัลยาณมิตรจันศรีแก้ววิจิตร จากนั้นคณะสงฆ์ได้เจริญบทชัยมงคลคาถาเพื่อความเป็นสิริมงคล ทางด้านคณะท่านประธานครับได้น้อมถวายเครื่องอัฐบริขารจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ก่อนที่สาธุชนทุกท่านจะได้ร่วมกันตักบาตรและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติใจ ภาคบ่ายนะครับก็เป็นพิธีกล่าวคำถวายกองบุญคิลานเภสัชหรือยารักษาโรคโดยประธานนำกล่าวคำถวายคือกัลยาณมิตรสุกัญญาพร้อมล่า พิธีกล่าวคำถวายระเบียบดอกไม้ประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรจันศรีแก้ววิจิตร พิธีนำกล่าวคำถวายเทียนพรรษามหามงคลประธานนำกล่าวคำถวายคือกัลยาณมิตรเพิ่มพูนกัลยาณมิตรพวงพิกุลจันทวงศ์และกัลยาณมิตรแพงตาศรีหราช พร้อมกันนี้คณะท่านประธานและสาธุชนได้ถวายคิลานเภสัชหรือยารักษาโรคพานดอกไม้เทียนพรรษาและจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ก่อนที่ทุกท่านนะครับจะได้ร่วมกันหล่อเทียนพรรษามหามงคลและถ่ายภาพประวัติศาสตร์นำมาซึ่งความปลาบปลื้มปิติใจให้คุณผู้ชมนะครับที่ร่วมกิจกรรมที่วัดและก็โดยส่วนใหญ่นะครับร่วมกิจกรรมงานบุญผ่านระบบซูมออนไลน์ด้วย